สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชมอยู่นะครับตัวนี้กำลังรีวิวทดสอบนะครับเป็นคูโบต้านะครับ L3408 ตัว DT นะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับรถมีการปรับสภาพเช็คงานเก็บงานพร้อมใช้นะครับ สวัสดีครับวันนี้นัดอยู่กับเจ้าคูโบต้านะครับ L3408 ตัว DT นะครับวันนี้มารีวิวระบบทดสอบการทำงานนะครับให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับได้ชมกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับราคาเพียง 215,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับคันนี้เป็นรถเช็คนะครับปรับสภาพพร้อมใช้นะครับเก็บงานส่วนไหนไปบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้น่าจะอธิบายให้ฟังนะครับตัวแรกนะครับอันแรกเลยนะครับก็คือ ใบมีดนะครับตัวนี้ติดตั้งใหม่นะครับจะเป็นใบมีดของ NASA นะครับเป็นใบมีดใหม่รถคันนี้นะครับไม่เคยมีใบมีดมาก่อนนะครับ2นะครับยางหน้านะครับเปลี่ยนใหม่ซ้ายขวานะครับลูกหมากนะครับคานหน้าเช็คให้ใหม่นะครับตัวนี้เช็คให้ใหม่ทุกจุดเลย ตัวนี้นะครับเก็บสีใหม่นะครับรอบคันนะครับเปลี่ยนแผ่นหลังคาใส่กระจกนะครับเปลี่ยนไดสตาร์ทนะครับรถคันนี้นะครับใช้งานอยู่ที่ 2,142 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพรอบๆคันนะครับส่วนยางหลังนะครับตัวนี้ประมาณ 80% นะครับกระทะล้อนะครับไม่มีแตกนะครับไม่มีร้าวนะครับหางนะครับจะได้เป็นหางพวนนะครับ5ใบ22 นิ้วนะครับ ตัวนี้หางสวยๆนะครับ ชุดท้ายนะครับสลักนะครับต่างๆนะครับเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวหูลากนะครับไม่สึกนะครับ แขนปรับตั้งข้างนะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเพลา PTO เต็มนะครับเดี๋ยวมือกล้องแพนดูรอบๆตัวรถนะครับ ทีนี้นะครับ มาดูข้างตัวรถฝั่งนี้นะครับน่าจะเอาหางขึ้นก่อนที่ช่างน้อยจะทดสอบรีวิวการทำงานนะครับ อันนี้เป็นการ เช็คหางนะครับเราจะให้เช็คหางแล้วก็เช็คโฟวิวก่อนนะครับ หางไม่ตกนะครับดูนะครับอันนี้คือการเป็นวิธีการดูรถนะครับที่เราไปเลือกซื้อรถไถมือสองบางทีเราไปซื้อตามสภาพนะครับรถไม่ได้ปรับไม่ได้บิ้วเนี่ยบางทีหางมันร่วงมันหล่นนะครับเขาเรียกว่าการหางย้อนปั๊มไฮมีปัญหานะครับอันนี้ก็คือการเช็ค โฟวิวนะครับเช็คดูว่า เดือยหมูเนี่ย มันเหลือเยอะมันมีระยะว่างเยอะไหมนะครับตัวนี้ก็มีจังหวะว่างอยู่หน่อยนึงนะครับตัวนี้โฟวินทำงานปกตินะครับหางไม่ลงนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวให้ช่างน้อยนะครับเป็นคนทดสอบระบบนะครับรีวิวเป็นคูโบต้านะครับตัว L3408 นะครับรถคันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด3สูบนะครับ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับระบบเกียร์นะครับตัวนี้จะเป็น8เกียร์เดินหน้านะครับ4เกียร์ถอยหลังนะครับ เป็น four wheel นะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับ ก็เป็นท่อนะครับตัวนี้เป็นท่อลั่นทุ่งนะครับรถเช็คให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เปลี่ยน หัวฉีดนะครับเช็คปั๊มให้ใหม่แล้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ มาทดสอบระบบได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ แรงๆลั่นๆนะครับผ่านลงลึกดีเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชมอยู่นะครับตัวนี้กำลังรีวิวทดสอบนะครับเป็นคูโบต้านะครับ L3408 ตัว DT นะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับรถมีการปรับสภาพเช็คงานเก็บงานพร้อมใช้นะครับ เครื่องเกียร์นะครับระบบไฮดรอลิกแน่นๆนะครับ โอ้ เกียร์1ครับ เกียร์2ครับ four wheel นะครับ เกียร์3ครับ เกียร์4ครับที่เช็คอย่างนี้นะครับให้ลูกค้าดูนะครับทำไมถึงต้องเอาไปชนตอเพื่ออะไรนะครับคือลูกค้าหลายๆท่านนะครับเป็นมือใหม่นะครับก็อาจจะไม่รู้นะครับเพราะว่าการชนตอนะครับก็คือการดูคลัตช์นะครับระยะของคลัตช์นะครับว่าคลัตช์เราเหลือเยอะหรือเปล่านะครับเป็นจะทำงานได้อีกหลายปีไหมนะครับถ้าคลัตช์หมดนะครับหรือคลัตช์ไม่มีนะครับเวลาที่เราชนตอไปนะครับมันจะมีแต่เสียงเครื่องนะครับล้อจะไม่หมุนนะครับ ทีนี้เรามาดูเพลาปั่นท้ายนะครับ PTO นะครับหมุนเลยครับช่างน้อย นะครับ ทุกจุดนะครับรถเราเช็คทุกจุดพร้อมใช้งานทุกระบบนะครับเรามีประกันเครื่องยนต์ให้นะครับ3 เดือนหลังจากการขายรถนะครับคือประกันเฉพาะเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ นะครับ ดูน้ำนะครับ ดูเครื่องยนต์ครับอันนี้คือวิธีดูเครื่องยนต์นะครับเครื่องจะต้องไม่มีไอออกระบายนะครับเครื่องดีมากนะครับคันนี้ เช็คล้อหน่อยช่างน้อย โฟวิวนะครับ ลูกปืนล้อ แน่นๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ L3408 ตัว DT นะครับโอเคนะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับรถจดทะเบียนปี 51 รถรุ่นนี้นะครับพวกนี้ก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับที่กำลังมองหารถไถงบน้อยๆนะครับไว้ใช้งานนะครับตัวนี้จะเป็นระบบ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยพวงมาลัยแบบ power นะครับ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังหรือว่าลูกค้าท่านใดอยากได้โรตารี่เพิ่มนะครับก็สามารถสั่งโรตารี่เพิ่มเติมกันได้นะครับตัวนี้ราคาเพียง 15,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีฝากเบอร์โทรไว้ครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับขอบคุณครับ